สวัสดีครับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าในตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศของ ตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ สำหรับอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของ อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอราษีไศล และอำเภอยางชุมน้อยนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอกันทรารมย์ ทิศใต้ติดกับอำเภอ น้ำเกลี้ยง อำเภอพยุหคีอำเภอพยุหะเฉยๆนะครับ และอำเภอวังหินนะครับ และทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองของอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็จะมี แบ่งออกเป็น 18 ตำบล 165 หมู่บ้านนะครับ สำหรับอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าในตัวจังหวัดเนี่ยครับตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศก็จะดีนะครับเมืองบ้านเมืองก็เจริญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับในภาคอีสานตอนล่างนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ลักษณะภูมิประเทศ ทางตอนใต้เป็นที่สูง และค่อยๆลาดต่ำไปทางเหนือ ลงสู่แม่น้ำมูลนะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัด ปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษก็มีเนื้อที่ประมาณ 8,840 ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็ประกอบไปด้วย อำเภอ 22 อำเภอนะครับ ก็จะมีประชากรประมาณ 1.47 ล้านคนนะครับ ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ หลากหลาย ซึ่งพูดภาษาถิ่นต่างๆกัน อาทิ ภาษาลาวนะครับ สำเนียงลาวใต้ ซึ่งใช้ครอบคลุมทั้งฝั่งอุบลราชธานีและจำปาสักนะครับ ภาษากุยนะครับ ภาษาเยอ ภาษาเขมรถิ่นไทย ส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนาสนิกชนและนับถือผีมาแต่เดิมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะมีการนับถือผีมาตั้งแต่เดิม นะครับ แล้วก็มาถึงสะพานนะครับ สะพาน มีข้อความเขียน Welcome to ศรีสะเกษนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับ จังหวัดศรีสะเกษก็มีการตั้งถิ่นฐานในจังหวัดศรีสะเกษมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ จนเกิดพัฒนาการที่เข้มแข็งในสมัย อาณาจักรขอมนะครับ ซึ่งได้ทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมหลายประการไว้เช่น ปราสาทหิน และปางกู่ ครั้นในสมัยอาณาจักรอยุธยา มีการยกบ้าน ปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวนนะครับ คือบริเวณใกล้ๆปราสาทกุดหรือปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน วัดเจกอำเภอขุขันธ์ในปัจจุบันนะครับ เป็นเมืองขุขันธ์ และในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งอาณาจักรรัตนโกสินทร์ ก็ได้ย้ายเมืองไปยังบริเวณตำบลเมืองเก่า ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสะเกษในปัจจุบันนี่แหละครับ แต่เรียกชื่อเมืองขุขันธ์ตามเดิมนะครับ กระทั่งยกฐานะเป็นจังหวัดขุขันธ์ เมื่อปีพ.ศ. 2459 นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพ.ศ. 2481 นะครับ คือจังหวัดศรีสะเกษก็เดิมก็ ชื่อว่าจังหวัด ขุขันธ์นะครับ ปีพ.ศ. 2459 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดศรีสะเกษปีพ.ศ. 2481 โน่นนะครับ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษก็เช่น อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ผามออีแดง สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษนะครับ และก็ปางกู่ ปราสาทสักกำแพงน้อย ปราสาทสักกำแพงใหญ่ ปราสาทเยอนะครับ ปราสาทบ้านปราสาท ปราสาท โดนตวน บึงนกเป็ดน้ำนะครับ บึงนกเป็ดน้ำไพบึง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลานะครับ ส่วนด้านเศรษฐกิจนั้น ก็พึ่งพาเศรษฐกิจพวกเกษตรกรรมนะครับ เป็นหลักนะครับ เศรษฐกิจที่สำคัญก็คือข้าวหอมมะลินะครับ ผลไม้ก็พวกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้ทุเรียน ของจังหวัดศรีสะเกษ ขึ้นชื่อมากนะครับ และงานเงาะพืชสวนนะครับ เช่นหอมแดงนะครับ หอมก็ขึ้นชื่อนะครับ กระเทียมและยางพารา ตลอดจนพืชไร่นะครับ เป็นต้นว่ามันสำปะหลัง พวกถั่วอย่างนี้นะครับ ผมก็ จะพาตะเวนชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับ เมือง ศรีสะเกษนะครับ ในตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไป ดูตามถนนหนทางนะครับ บ้านเรือนนะครับ ก็จะพาเที่ยวไปนะครับ พร้อมทั้งเล่าถึงประวัติศาสตร์บ้างนะครับ เราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูเมืองศรีสะเกษนะครับ สำหรับประวัติศาสตร์นะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลักฐานทางโบราณคดีในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ แสดงให้เห็น การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในพื้นที่ นี้เนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่สมัย ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ สมัยก่อนที่จะมีการใช้ตัวอักษรหรือภาษาเขียนจารึกเรื่องราวต่างๆในสังคมมนุษย์นะครับ ตอนปลายในยุคเหล็กราว 2,500 ปีมาแล้วนะครับ เช่น แหล่งภาพสลักบริเวณผาเขียน ผาจันแดงนะครับ ในเขตอำเภอขุนหาญนะครับ ตามแนวเทือกเขาพระนมดงรักนะครับ อันเป็นเขตพื้นที่สูงทางตอนใต้ของ จังหวัด แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ นอกจากนั้นยัง ร่องรอยชุมชนสมัยเหล็กอยู่ในบริเวณพื้นที่ ราบลุ่มแม่น้ำมูลทางตอนเหนือของจังหวัดเช่น กลุ่มชุมชนโบราณในเขตอำเภอราศีสไลย ซึ่งปรากฏร่องรอยชุมชนที่มีหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์ ที่ได้รับการฝังศพพร้อมกับวัตถุอุทิศอันเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ที่ทำด้วยเหล็กและภาชนะดินเผา ตลอดจนแบบแผนพิธีกรรมฝังศพแบบวัฒนธรรม ลุ่มแม่น้ำมูล แม่น้ำชีหรือที่เรียกว่า วัฒนธรรมทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยนะครับ หลังจากยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ยุคที่ยังไม่มีอะไรบันทึกจารึกไว้นะครับ ก็มีแต่ภาพเขียนนะครับ ก็จะมาสมัยทวารวดีนะครับ สมัยทวารวดี นะครับ ต่อมาในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะครับ คือประมาณ 1,400 ถึง 1,200 ปีมาแล้วนะครับ ชุมชนสมัยเหล็กนะครับ โดยเฉพาะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ ทางตอนเหนือของจังหวัด ก็ได้มีการพัฒนาการต่อมาเป็นชุมชนใน พุทธศาสนานิกาย เถรวาทหรือหินยานนะครับ มีการจารึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ด้วยตัวอักษรหรือภาษาเขียนแบบโบราณนะครับ จึงจัดเป็นช่วงยุคหรือสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นนะครับ รวมทั้งมีการวางแผนผังเมืองอย่างเป็นระบบนะครับ โดยการขุดคูน้ำและสร้างคันดินล้อมรอบเมืองนะครับ เพื่อใช้เป็นแหล่งเก็บข้อมูลน้ำในฤดูแล้งและใช้เป็นแนวป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก ชุมชนโบราณสำคัญที่มีลักษณะผังเมืองดังกล่าว เช่นนี้นะครับ เมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินในเขตอำเภอราศีสไลย เมืองโบราณโคกขันนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งตัวอำเภอขู่ขันในปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในตัวจังหวัดนะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็จะสังเกตเห็นตึกรามบ้านช่องใหญ่โตนะครับ แหล่งธุรกิจแหล่งชุมชนนะครับ หลังจากที่ เรามาถึงยุค ทวารวตีแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ สมัยขอมหรือ เขมรโบราณนะครับ หลังจาก ผ่านมาแล้วก็จะมายุคสมัยขอมหรือว่าเขมรโบราณนะครับ ก็คือในช่วงเวลาใกล้เคียงกันระหว่าง พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 17 นะครับ ประมาณ 1,300 ถึง 900 ปีผ่านมานะครับ ก็มีชุมชนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งได้รับกระแสวัฒนธรรมแบบขอมโบราณ ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตตอนกลางและตอนล่างของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่นับถือเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ ฮินดูนะครับ ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16 นะครับ และพุทธศาสนา นิกายมหายานนะครับ ช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับ โดยปรากฏเป็น ชุมชนขนาดน้อยใหญ่กระจัดกระจายอยู่หลายแห่งนะครับ หลายชุมชนก็มีการก่อสร้างศาสนสถานนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันนะครับ ก็คือปราสาท หินโบราณนะครับ เนี่ยครับ เริ่มมีปราสาทยุคนี้นะครับ ยุคขอมนะครับ เข้ามานะครับ ปราสาทหินสะกำแพงใหญ่นะครับ ปราสาทหินสะกำแพงน้อย ในเขตอำเภออุทุมพรพิสัย ปราสาทบ้านปราสาทอำเภอห้วยทับทันอย่างนี้นะครับ ปราสาทกู่สมบูรณ์ อำเภอบึงบูร ปราสาท ทามจานหรือปราสาทบ้านสมอนะครับ ปราสาทปางกู อำเภอปางกู ปราสาทตาเล็งนะครับ อำเภอขู่ขัน ปราสาทเยอนะครับ อำเภอไพรบึง ปราสาทภูฝ้าย ปราสาทพระวิหาร และพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ บริเวณพระลานหินเขตผามออีแดงนะครับ ปราสาท โดนตรวน อำเภอกันทรลักษ์ และปราสาทหนองปราสาทนะครับ ปราสาทตำหนักไทร อำเภอขุนหาญเป็นต้นนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ปราสาทยุคสมัยขอมเข้ามาเรืองอำนาจนะครับ โบราณสถานที่เรียกว่าปราสาทหินแบบ ศิลปะขอมที่พบเป็นจำนวนมาก ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่งผลให้จังหวัดศรีสะเกษได้รับสมญานามว่า เมืองปางร้อยกู่หรือนครร้อยปราสาทนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่สมัยอยุธยานะครับ การสร้างบ้านแปลงเมืองซึ่งเป็นต้นเขาของการพัฒนามาเป็น จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้ปรากฏชัดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2232 นะครับในระยะนั้น เดิมเมืองขุขันธ์หรือพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันก็จะมี กลุ่มชนเผ่าที่ถูก ราชสำนักกรุงเทพเรียกว่าเขมรป่าตงเขมรป่าดงนะครับ จำนวน6กลุ่มนะครับอาศัยอยู่กันมานานแล้วนะครับและตั้งเป็นชุมชนต่างๆดังนี้นะครับ ตากะจะนะครับ หรือตาไกลนะครับ และเสียงขันนะครับมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวนนะครับบริเวณใกล้กับปราสาทกุดหรือปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน วัดเจก ในอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษในปัจจุบันนะครับ เชียงปุมนะครับมาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้าน เมืองทีต่อมาได้สร้างบ้านเมืองอยู่ที่ คูปะทายและยกเป็นปะทายสมันนะครับจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบันนะครับ ส่วนเมืองทีให้เซียงปิดน้องชายเป็นหัวหน้าปกครองนะครับ เซียงคะนะครับมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ บ้านอัจฉะปะนึงนะครับหรือเมืองดงยาง ในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมี เชียงชัยมาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านจานพัดนะครับจารพัดในอำเภอ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีเชียงสงมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้าน เมืองลิงในเขตอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ เชียงศรีนะครับหรือว่าตากะอามนะครับมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กุดหวายอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ชุมชนชาวเขมรป่าดงดังกล่าวนะครับ6กลุ่มนะครับ ก็ได้อยู่อาศัยเรื่อยมาจนล่วงเข้าสู่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในพ.ศ. 2302 นะครับ รัชกาลสมเด็จพระที่นั่งสุริยามรินทร์นะครับพญาช้างเผือกมงคล ในราชสำนักแตกโรงมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับหนีเข้าป่าไปรวมอยู่กับโขลงช้างป่าใน เทือกเขาพนมดงรักนะครับตากะจะหรือตาไกและเสียงขัน พร้อมด้วย หัวหน้าชนเผ่าเขมรป่าดงได้รับอาสาตามจับพญาช้างเผือกได้ แล้วนำส่งถึงกรุงศรีอยุธยา ด้วยความชอบในครั้งนี้จึงโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ ตากะจะหรือตาไกลเป็นหลวงแก้วสุวรรณตำแหน่งหัวหน้านายกองปกครองหมู่บ้านโดยโปรดให้ยกบ้านปราสาท สี่เหลี่ยมโคกลำดวนขึ้นเป็นเมืองขุขันธ์ ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ปราสาทกุดหรือปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน วัดเจกอำเภอขุขันธ์ในปัจจุบัน จนล่วงพ.ศ. 2306 หลวงแก้วสุวรรณนำเครื่องบรรณาการมาถวาย พระเจ้าอยู่หัวณกรุงศรีอยุธยา ความชอบครั้งนี้ก็ได้โปรดเกล้าเลื่อนบรรดาศักดิ์ให้หลวงแก้วสุวรรณเป็นพระยาไกรภักดีศรีลำดวนศรีนครลำดวนนะครับตำแหน่งเจ้าเมืองขุขันธ์คนแรกนะครับ ส่วนมาสมัยธนบุรีนะครับระหว่างปีพ.ศ. 2319 ถึงพ.ศ. 2321 นะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับโปรดเกล้ามีรับสั่งให้พระยาจักรีหรือว่าทองด้วงนะครับ รัชกาลที่1นะครับไปทำศึกปราบกบฏกับเวียงจันทร์นะครับพระไกรภักดีศรีนครลำดวน ตากระจะและหลวงปราบก็ได้เกณฑ์กำลังไปช่วยรบอย่างเข้มแข็งจนได้รับชัยชนะทุกครั้ง ถือว่ามีความดีความชอบจึงได้โปรดเกล้า เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาไกรภักดีศรีนครนะครับ ต่อมาใน สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ในพ.ศ. 2325 นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ โปรดเกล้าให้แยกบ้านโนนสามขาสักกำแพง ออกจากเมืองขุขันธ์นะครับ แล้วตั้งเป็นเมืองใหม่ก็คือ เมืองศรีสะเกษนะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2354 เมืองขุขันธ์ ก็ขอพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้ายกบ้านลังเสนเป็นเมืองกันทรลักษ์นะครับ แล้วย้ายเมืองกันทรลักษ์มาอยู่ที่ บ้านลาวเดิม และได้ยกบ้านแบบนะครับบ้านแบบนะครับชื่อหมู่บ้านนะครับเป็นเมืองอุทุมพรพิสัย แล้วย้ายไปอยู่ที่ บ้านปลือ ต่อมาในปีพ.ศ. 2386 ก็ได้จัดตั้งบ้านลำโดมใหญ่เป็นเมืองเดชอุดมนะครับขึ้นกับเมืองขุขันธ์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2388 ก็ได้ตั้งบ้านไพรตะหมักและบ้านตาสีเป็นเมืองมโนไพรนะครับขึ้นกับเมืองขุขันธ์นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ในเขตกัมพูชานะครับเรียกว่าเมืองมะรูเปลยนะครับ เนี่ยครับก็ ประวัติคร่าวๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ